นะครับบินมาจากฮ่องกงนะครับ หาอะไรกิน อู้แดดแบบ แดดร้อนมาก อ้าว ตาขายอะไร อ้าวสวัสดีครับ ตาร้อนไหม
อ๋อ
ขายอะไร
เราแก้ปลา
อ๋อขายข้าวเกรียบปลาเหลือกี่ถุง
เนื้อ
อ๋อนี่ตรงนี้เหรอ อ๋อคุณตาขายที่นี่ อุ้ยน่ารักจังเลย
แต่เก้าถุง
อะไรครับเนี่ยคุณตา ผมรั
รับจ้าง
บจ้างขาย
เออลุง เขียนไม่เคยเป็นเลย
รับจ้าง ผมจากนราธิวาสช่วยอุดหนุนผมด้วยและผมขอขอบ ลุงชื่ออะไรตาชื่ออะไร
เอออาหามะ
อะไรนะครับ
อาหามะ
อาฮามะ
เออเราทำดี
อ๋อตาเป็นมุสลิม มุสลิมน่ารักตาขายถุงเท่าไหร่
ข้างล่าง50 บาท
ถุงละ50นะครับวันนี้ขายได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้หลายบาทยัง
ก็ได้ลงขาแล้ว
ได้1,000วันนี้ได้1,000ถ้าขายหมดได้กำไรเท่าไหร่
กำไรก็ได้ประมาณเอาตาก็ได้400
อ๋อเขาหักให้ตา400ถ้าตาขายหมดตาจะได้
400 บาท
400 บาทต่อวัน เหลือแค่นี้
ได้เลย
เหลือแค่นี้เลย ตาน่ารักมากอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ68
68 ปี สุขภาพแข็งแรงนะครับปีนี้
แต่แล้ว
ตาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
อ๋ออยู่ที่นราธิวาสนะครับได้กลับบ้านไหมสงกรานต์
ครับ
มีค่ารถยัง
ยัง
ยังไม่มีค่ารถ
ไม่ได้กลับนราธิวาส
อ๋อ สงกรานต์จะกลับที่ไหนนะครับ
นะ
สงกรานต์กลับที่ไหนนะ นรา
กลับที่
อ
ยิ่งงออำเภอยี่งอนั่นแหละ
ำเภอ
อำเภอยี่งอยี่งอ
ยิ
ยี่งอ
อำเภอยิงอนะครับคนนราธิวาส รู้จักนะครับผมเอาตาหมดเลย
ครับ
ตาน่ารัก จำชื่อคุณตาได้ไหม <laughs> ตาชื่ออะไรนะครับ
อาหามะสระบุรี
คุณตาอาฮามะนะครับซาบูดี
สระบุรี
สะบูดี นะครับ ถุงละ50
ครับ
100ก็เป็น
100 200 300
500
400
450
450ให้คุณตาด้วย ส่งค่ารถกลับบ้านนะเอามาให้คุณตาทัก มีเท่าไหร่เนี่ยเลขาเอาให้เนี่ย5,000 ตาส่งค่ารถกลับบ้านนะ
ครับ
ส่งการกลับบ้านด้วยนะ
ครับ
ผมให้ตาครับ5,000ขอคำอวยพรหน่อยตา
ขอบคุณครับ
อวยพรให้ผมหน่อยครับ
ขอให้
<laughs> อวยพรเป็นภาษาอิสลาม
ก็ได้
ครับ ให้พร ครับตาน่ารัก
ให้โชคดีทุกคนนะ
สู้ๆนะครับกลับบ้านสงกรานต์ปลอดภัย <laughs> คุณตาน่ารักมาก เราจะเอาข้าวเกรียบไปกิน อันนี้ได้พักเลยใช่ไหมครับ
ครับ
กลับบ้านเลยเนาะ
พักผ่อน
เก็บตังค์ดีๆด้วยนะครับคุณตา ตาน่ารักขอบคุณครับ คุณตาน่ารักมากทุกคน เนี่ยได้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ตาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปทานกันนะคะ